ดีครับ ตอนนี้นะครับผม อยู่ที่อุทัยธานีนะครับภูผาตาด ก็มานอนเต็นท์ ชมวิวที่นี่นะครับ วันนี้ครับผมจะมาขอรีวิว เต็นท์ Osmo Tracker 1P ครับ นี่ครับนี่คือบรรยากาศข้างในนะครับ โอ้ ข้างบนนี่ครับเป็นมุ้งเดี๋ยวผมขอกลับกล้องแป๊บนึง ใครโทรมาไม่รู้อะผมไม่สนใจละผมขอทำนี้ก่อน นี่ครับภายในจะเป็นนี้นะครับ มีมุ้งสองฝั่งแล้วก็มีเขาเรียกว่าคล้ายๆกับ เป็นผ้า กันพวก ลมหรืออะไรพวกนี้กระเซ็นหรือว่าฝนกระเซ็นเข้ามา บลาบลาเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยก็ภายในก็ โปร่งสูงแต่เป็นเต็นท์คนเดียวนะครับเนี่ยคนเดียวใส่เบาะได้หนึ่งแผ่นพอดีเป๊ะ เห็นไหมหนึ่งแผ่นเป๊ะ แล้วก็มีหูห้อยไฟต่างๆแล้วก็ซองใส่ ช่องใส่ของ นี่คือภายในนะครับภายใน ตัว Osmo Tracker นะครับเป็น เขาเรียกว่าสี เทคนิคอล จอกเป็นตัวน้ำตาล เนี่ยตัวน้ำตาลนี่คือตัวน้ำตาล ตัวน้ำตาลตัวน้ำตาล ผ้าเป็นน้ำตาลผ้าบาง ผ้าบางมาก นี่ผ้าบางจริง แล้วก็ผมชอบ แบรนด์ Nemo อย่างหนึ่งก็คือว่าเขาทำตัวดึงมุ้งให้มันไม่หุบตัวเพราะของเขาอ่ะมันเป็นเขาเรียกว่าเสาแบบสามขา สามขาคือหน้าสองลงหลังหนึ่งทำให้มันหุบเขาก็เลยใช้วิธี อันนี้ครับดึงชายกับ flysheet ให้มันขยายออกมันทำให้โปร่งขึ้น แล้วก็ตัว Tracker เนี่ยมันก็จะมี option ของมันอีกอันหนึ่งก็คือว่านี่ครับมันเขียนว่า landing zone คือไว้เก็บของช่องเก็บของเห็นไหม เนี่ยเกี่ยวกับตัว flysheet แล้วก็มุ้งไว้มันก็เป็นที่ช่องเก็บของ นี่ไงครับ นี่นะ ไปเราไปดูภายนอกกัน ตัว Tracker เนี่ยครับโครงมันจะเป็นตัวคาร์บอน นี่ครับโครงมันจะเป็นคาร์บอนนะครับคาร์บอนคาร์บอนแข็งแรง แล้วก็ มีน้ำหนักอยู่ที่900กรัม900กรัม ตัวจุดเด่นของเขานะครับนอกจากสีแล้วอะแล้วก็ลายนิดหน่อยแล้วเนี่ยเขาจะมีชายลงมาอีก ปกติเต็นท์เราจะมีแค่นี้ชายมีแค่นี้แต่พอเป็นตัว Tracker เนี่ยมันจะมีชายออกมา ผมเข้าใจว่าตัวเนี้ย เวลาฝนตกอ่ะไม่ให้ ฝนกระเซ็นเข้าไป น้ำกระเซ็นเข้าไปเห็นไหม รอบด้านเลย รอบด้านเลยครับเนี่ยรอบด้านเลย ก็กลายเป็นว่าดีงามพระราม8ไป แล้วก็ จุดข้างหน้าเนี่ยครับจะเป็นโลโก้ของ Nemo ที่เราเห็นชัดเจนเลยเปิดไฟแล้วหล่อเลยครับตัวนี้แต่อาจจะหล่อไม่เท่ากับ Hornet เขาเรืองแสงสวย มันจะมีช่องอีกช่องหนึ่งเป็นช่องคล้ายๆกับหน้าต่างไว้ให้ลมเข้าไปแล้วก็ ทำให้เราสบายขึ้น เรียกว่า ถ้าเรา ไปนอนในที่ที่ไม่ได้หนาวมากแล้วก็พอมีลม ก็จะเปิดช่องไว้ให้เราหน่อยนึง รวมๆตัวนี้ผมต้องบอกว่า ถือว่า แปลกตา แปลกตาก่อนเลยนะ อย่างแรกแปลกตาเลยเนี่ยตรงเห็นไหมแปลกตา แล้วก็ หนึ่งคนใช้งานได้จริงแบบ ไม่อึดอัด เนี่ยเห็นไหม วางเบาะลงนอนได้หนึ่งแผ่นพอดีเป๊ะ แล้วก็มีช่องเก็บของ กันฝน เรื่องกันฝนผมไว้ใจเต็นท์พวกนี้อยู่แล้ว เพราะว่า เทคโนโลยีเขาเริ่มสูง ผ้าเขาบางก็จริง แต่มัน คือโดนน้ำเนี่ย มันก็คงไหลลงมา เป็นเรื่องของธรรมชาติของเทคโนโลยีที่พัฒนากันไปเรื่อยๆ ส่วน จุด ที่ผม เจอ ก็คงเรื่องของ footprint ที่ทาง outdoorbotanica กำลังสั่งเข้ามา ถ้ามี footprint อีกตัวหนึ่งอ่ะ มันจะทำให้เรามั่นใจเวลาไปกางในที่แหลมๆเหมือนหลายๆคนนะครับ บนทรายบนหินบนหญ้าอะไรพวกนี้ที่มีตอบางทีมันแทงทะลุ จะเสียดายนะน้ำตาไหลเลยครับ แล้วก็ รวมๆแล้ว ผมมองว่า ตัว Nemo เนี่ย นำเข้ามาเมืองไทยเนี่ย โดยแบบ เขาเรียกว่าเป็นทางการเนี่ยทำให้เรามั่นใจเรื่องประกันมากขึ้น เรื่องของการสั่งอะไรพวกนี้มันก็ทำให้เรา ไม่ต้องเครียด เพราะเมื่อก่อนผมสั่งซื้อเนี่ย ผมต้องมาลุ้นตลอดเลยครับว่า เอ๊ะของพังเราจะซื้อที่ไหน เสาหักซื้อที่ไหน อะไรเนี้ย พอเรามีตัวแทนจำหน่ายที่เป็น outdoorbotanica เข้ามาเนี่ย มันทำให้เรา สบายใจขึ้นอีกว่าเราซื้อของมาราคาค่อนข้างสูง มีอะไรนะ แน่นอน รวมๆแล้วผมมองว่า ใครชอบความแปลกใหม่ ชอบความเป็นเทคนิคอลชอบโทนสี ชอบเรื่องของประกัน เข้า3 ปี เรื่องประกัน แล้วก็ functional ของมันที่เป็นเสน่ห์ ลองเข้าไปที่ outdoorbotanica ดูนะครับ แล้วก็ลองไปจับลูบคลำดู ชอบไม่ชอบ อันนี้อยู่ที่ตัวเรา เพราะว่าเงินอยู่ที่กระเป๋าเรา แต่ว่า ลองไปเปิดประสบการณ์ใหม่โดยการเข้าไปดูได้นะครับ วันนี้ ผมก็ ต้องขอขอบคุณ เพื่อนๆนะครับ ที่อาจจะต้องทนฟังผมคุยหน่อย แต่ ผมจะพยายามคุยให้สั้น แล้วก็มีสาระมากขึ้น แล้วก็อาจจะ เขาเรียกอะไรใส่มุกตลกไปบ้าง เพื่อให้การคุยกันดูแล้วขำๆ อย่าลืมนะครับ ฝากติดตามผมบ้างนะครับ เอ้ยผมด้วยนะครับ แล้วก็ จะมีอะไรใหม่ๆ หรือว่าอัปเดตอุปกรณ์เดินป่า เทคนิคต่างๆ เดี๋ยวผมจะพยายามสรรหาทำเป็นวิดีโอให้ เพราะว่าหลังๆผมจะมาเล่นแนววิดีโอละ ด้วยความว่า หัดพูดก็เหมือนกับการ test การคุยอะ แล้วเราเจอกันนะครับ เร็วๆนี้ และอย่าลืม เราไปดูกัน กับตัว NEMO Tracker OSMO 2P เอ้ยตัวนี้ 1P 1P ก็คือ 1 คน1 person 1 person นะครับ ต่อไปจะเป็นชิ้นไหน เจอกันเร็วๆนี้ ขอบคุณมากนะครับ